มา กิจกรรมถอดล้อหลังดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ลำดับแรกเลยผมรู้อยู่แล้วก็คือผมสั่งประแจเบอร์สิบห้ามาสำหรับล้อจักรยานนะนะพอดีตัวนี้มันมีตัว ล็อกที่มันต้อง มีขอบอยู่ทำให้ประแจปากแบบนี้มันเข้าไปไขไม่ได้เห็นปะมันติด ก็เลยต้องซื้อที่เป็นหัวบล็อกเบอร์สิบห้ามาเนี่ยนะหัวบล็อก พอเราใส่หัวบล็อกไปปุ๊บมันก็จะพอดีเบ้าเลยแล้วเราก็ ทำการหมุนออกมา หมุนก็คือทวนเข็มนาฬิกาออกมา นี่ไงออกมาละ เนี่ย หมุนทวนเข็มนะถ้าหมุนเข้า ตามเข็มอะคือหมุนเข้าทวนเข็มคือหมุนออกนะ ลำต้นที่หนึ่งผ่านไป ต่อมาก็จะเป็นตัวบล็อก นะ ซึ่ง มันต้องทำการหมุน นะ หมุนตัวนี้ออกมา ก่อน นี่มันคือแกนล้อหลังดีๆนี่เองเนี่ยแหละ นะ ผมก็หมุนออกมา ปึ๊บ อ่า ซึ่งตัวครอบล้อหลังเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันเลย นะ เห็นปะ เนี่ย ครอบล้อหลังอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทั้งตัว ล็อกให้ล้อมันติดกันเนี่ยเป็นดำๆมานะเออแล้วก็มีตัว จี นะไม่รู้เรียกถูกป่ะจีจีเนี่ยเออ เอาไว้สำหรับปิดตรงไอ้ตรงลูกปืนนะนะอืม เนี่ยเห็นปะ ทีนี้ที่ผมจะทำก็คือว่าผมอะซื้อจีแยกมา นี่ นะ ล้อหน้าล้อหลังอะไรเงี้ยนะเออ ก็เลยจะเอามาใส่ดูว่าจะรอดไหมนะเออ นี่ เดี๋ยวลองดูถ้าปิดได้นะ ถ้าปิดได้เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาแหวนแม่เหล็กใส่ เนี่ยมันดูดได้อยู่ แต่ตอนดูดประกบหน้าหลังนะไม่รู้ว่าจะดูดได้หรือเปล่านะแล้วก็เอาน็อตยึดอีกทีหนึ่ง ถ้าแกนตัวนี้ยาวพอนะก็จะทำแบบนี้ได้แต่ถ้าแกนนี้ยาวไม่พอเนี่ยผมก็จะงานเข้าได้เรื่องอื่นมาเพิ่มเติมละ นะ โอเค ลำดับแรกก็เอาจีเข้าไปก่อนนะ นี้จีเราก็หมุนเข้าไป ถ้าเอาเข้านะครับตามเข็มนาฬิกานะ ผมจะยังไม่ยุ่งกับลูกปืนยังไม่ยุ่งกับระบบข้างในล้อนะเออ แบบว่ายังไม่มีความมั่นใจ ที่จะไปรื้อแล้วอุปกรณ์ผมก็ยังไม่ครบด้วยแต่ว่าไอ้ที่รื้อเสร็จเนี่ยล้อหลังอ่ะผมว่าน่าจะได้อยู่ อืมก็หมุนตามเข็มประมาณนี้ นะ เอาบล็อกไขได้ไหม ไขไม่ได้ละ เพราะว่าบล็อกอะมันเป็น ลักษณะหกเหลี่ยม ต้องเอาตัว ประแจไขจีมา ก็คือตัวนี้ นี่ คลิปนี้ก็จะดำๆหน่อย ทั้งจักรยานทั้งตัวประแจเลย ประแจไขจีเนี่ยมันจะมีอยู่ เห็นปะ ไขเบอร์ สิบห้า ไขเบอร์สิบสาม อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน จะเป็นไขเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบหก ซึ่ง ตัวเนี้ยผมเป็นล้อสิบห้า อ่า ขออภัย ล้อสิบหก แต่ว่าตัว จีกับตัวน็อตเนี่ยมันเบอร์สิบห้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ไขได้นะ ที่มันต้องแบนๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ เพื่อการมาไขโดยเฉพาะเลย นะ อืม อาจจะหมุนค่อยๆหมุนเข้าไป ก็น่าจะพอดีอยู่นะ อืม โอเค รอดแล้ว นะ ถ้าไขแน่นไปเนี่ย ล้อมันก็จะฝืดๆนะนะ เออ เดี๋ยวค่อยมาปรับกัน แต่ถ้าเกิดไขหลวมไปเนี่ย นี่ไม่รู้เห็นชัดเลย เดี๋ยวซูมเข้าไปดู อ่า ถ้าไขหลวมไปมันจะเห็นตัว ลูกปืนอยู่ใช่ปะ เราก็ควรจะไขเข้าไปอีก นะ แต่ที่ควรจะเป็นจริงๆอ่ะ ผมต้องหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แท่นเนาะ แท่นเอาไว้แบบว่า ว่าสำหรับเหมือนร้านจักรยานอ่ะ เขาจะมีแท่นแบบไว้พวก maintenance จักรยานอ่ะเนี่ย ตอนนี้ฝืดปึดเลย ฝืดมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมถอนกัน ถอยมาสักเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวค่อยค่อยจูนนะ อืม ฮึบ ไม่ให้มันแน่นไป นะ ให้แบบว่า ให้แบบฟรีมันยังพอทำงานได้นะ อืม เดี๋ยวนะพอเอาออกมาหน่อยๆ ฮึบ อ่ะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมได้ซื้อแท่น maintenance จักรยานแน่เลย ดูทรงละ นะ เนี่ย แล้วก็ จับดูว่าไม่ให้มันโยกเยกมากอะนะ เนี่ย พอเรา ไขเข้าลึกมากๆ เราก็จะเจอว่ามันติด นะ ก็ต้องไม่ให้มันโยกคลอนด้วยนะ อืม ฮึบ อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนนะ อ่า จากนั้น ที่ผมจินตนาการไว้ก็คือ ผมเอา แม่เหล็กเข้าไปใส่ พอดีเลย แล้ว ผมก็เอา น็อตเดิมๆของเขาเนี่ยไขเข้าไปอีกทีหนึ่ง หวังว่าจะ ติดได้นะ โอเค อันนี้ใช้ใช้ประแจบล็อกได้แล้ว นี่นะเบอร์สิบห้าใส่เข้าไป ตามเข็มคือหมุนเข้านะครับ เออ เออยังไขไม่สุดเดี๋ยวนะ หมุนเข้าไป ปึ๊บ อ่ะได้ละ เดี๋ยวตอนปั่นมันจะฟรีมันจะสเตอร์ยังไงว่าอีกทีเนี่ยอ่ะจีมันยังเขาจะไข เข้าไขออกได้อยู่นะถ้าเกิดผมเอาให้มันแน่นๆนะ แล้วเดี๋ยวพกประแจไป โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว ผมไปลองล้อหน้าด้วยอีกทีหนึ่งอันนี้ ล้อหลังนะ เนี่ย ประกบมา ถอดตัวนี้มาอันนี้อะไรเดิมๆนะที่มาแต่ว่าผม ว่ามันหาไม่ได้แล้วแหละเออ จีตัวนี้มัน แกะออกได้ไหมเนี่ยผมสงสัยละ ถ้าแกะออกได้หรือ modify ได้ก็คงจะดีนะเนี่ย จาระบีบานเลย นะ น่าจะเป็นอะไรที่เฉพาะทางของเขาอะนะเนี่ยบล็อกติดกับตัว ตัวบล็อกพลาสติกมาเลยอะเนี่ย อืม นะล้อหลังประมาณนี้ เดี๋ยวชี้กันเองเดี๋ยวไปติดล้อหน้าดูนะ โอเคคลิปนี้ล้อหลัง Strida Mark วัน ยังไม่สำเร็จดีนะแต่เดี๋ยว ผมหาอุปกรณ์หาอะไรมาต่อคลิปหน้าอันนี้ก็ถือว่าวันนี้มา ถอดล้อหลังลองดูแล้วกันก็ประแจเบอร์สิบห้าจี ที่ไข่จีนะ แล้วก็ ตัวนี้จีเขามีขายแยกนะเผื่อใครจะมาทำแบบนี้แต่ก็ <laughs> หายากแล้วแหละไอ้จักรยานคันเนี้ย นะ โอเคขอบคุณที่รับชมนะทุกท่านคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะ อืมใครผมก็มือใหม่จักรยานนะมีอะไรก็แนะนำกันใต้คลิปแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะสวัสดีครับ